สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเม้น Mega Moto ครับ
วันนี้มีรถครอบครัวนะครับมานำเสนอให้กับผู้ชมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขายดีประจำร้านเลยนะครับเมื่อวานเมื่อวานซืนยังมีลูกค้าโทรมาหากันอยู่เลย
ใช่ฮะ ครับผม
วันนี้นะครับจัดให้เข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นเจ้า Kia Canival นะครับคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสอง นะครับ
ครับ
สีสันของเธอสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน และมีล้อแต่งมาให้ด้วย
ครับผม
สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Kia Canival คันงามคันนี้นะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยฮะ
ครับผมข้างหน้าเลยนะครับผมตัวกระจังหน้าโครเมียมเขาก็ยังถือว่าเงาสวยงามอยู่นะครับผมโลโก้เกียร์นี่อยู่ครบๆเลยนะครับทะเบียนอันนี้เป็นทะเบียนหมวดเก่าตรงปีตั้งแต่เขาวันที่เขาป้ายแดงนะแต่
อ่า
เจ้าของเก่าอ่ะเขาบอกผมมาว่าสำหรับท่านผู้ชมบางคนที่ชอบผลรวมทะเบียนดีๆ
อืม
อันนี้มันจะอยู่ในกลุ่มผลรวมทะเบียนเลข ยี่สิบสาม ซึ่งมันจะเป็นผลรวมที่ดีมากสำหรับคนที่ชอบกลุ่มเลข
อืม
ยี่สิบสาม นะ
อืม
ก็อันนี้ทะเบียนให้กับรถไปเลยนะครับผม
ครับผม
เลนไฟหน้าสายสวยงามเลย reflector ข้างในนี่ไม่มีร่องนะครับไฟตัดหมอกนี่ใสๆสวยงามครบเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะสีสันตัวถังของเธอนะผมบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าสวยงามฉ่ำๆรอบคันเลย
ใช่ครับผมนี่แล้วก็ที่บอกเลยได้เป็นล้อแต่งมาด้วยครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นะสภาพล้อแม็กนี่คือสวยงามเลยนะครับผมมาพร้อมกับยาง Bridgestone ดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะมิติฝั่งด้านข้างขวามือครับผมบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าเป็นรถครอบครัวแบบนี้นะฮะต้องไวกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าเรานะฮะหาสภาพสวยๆดีๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมากนะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูนะเส้นสันตัวถังนะหัวจดท้ายสวยงามขนาดไหนมือปกมือเปิดโครเมียมโอ้โหกริบเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับผมแล้วก็ตัวคิ้วด้านข้างนี่คือแนบสนิทสวยงามเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ดูมิติตัวถังเขานะที่เกียร์นี้ผมว่าที่เขานิยมกันน่าจะเป็นเพราะความกระจกที่มันโป่งเลยนะและอีกอย่างมันเป็นรถราคาเจ็ดที่นั่งที่แบบแสนต้นเองอ่ะ
อืม ใช่
ได้ใช้รถเจ็ดที่นั่งที่เป็นประตูสไลด์อย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
ก็ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ล้อหลังนี่สภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็ยาง Bridgestone พร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ก๊อฟตรงนี้หน่อยดีกว่าไหนๆมาตรงนี้แล้ว
อ่ะ
โชว์ pop-up ฝั่งนี้ให้ดูก่อนดีกว่า
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับ
มากระจกบานหลังสุดนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถสั่ง pop-up ให้เขาเปิดออกมาได้นะฮะนี่เป็นไง
นี่ไงใช้งานได้ปกตินะ
โอ้โห มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่เลนไฟก็ถือว่าสภาพใสสวยงามเช่นกันนะครับผม reflector ไงนี่คมกริบเลยไฟตัดหมอกใสสวยครบเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะตัวถังแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหเฮ้ย
บางๆ
โอ้โหอย่างกับสังกะสี
เดิมๆ ใช่แล้วครับผมก็คมสันตกเป๊ะสวยงามนะครับผมล้อแม็กนี่สภาพล้อแม็กเขาคือสวยงามเลยนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone พร้อมใช้งานนะครับ
ครับผม
ภาษีคันนี้เป็นเดี๋ยวสักครู่นะครับสามพฤษพฤษภาคมสองห้าหกหกอันนี้ภาษีขาดจากการต่อให้แบบเป็นปีหกหกไอ้ปีหกเจ็ดไปนะครับ
ครับผม
อ่ะด้านนี้ฝั่งข้างซ้ายเห็นไหมตัวคิ้วคมสันเขาก็ตรงเป๊ะสวยงามเช่นกันนะครับแล้วก็เห็นไหมกระจกที่แบบมิดฝั่งนี้เห็นชัดเลยนะว่าเป็นมิติใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวแรกหลังคาเขาอยู่ครบนะนี่ก็ผู้ชมสามารถไป
ใช่ฮะ อืม แข็งแรง
เพิ่มได้เลยแล้วก็ตัวคาดที่เป็นสองชิ้นของเกียร์เขาเนี่ยก็ยังอยู่ครบๆด้วยนะครับล้อแม็กของเขานี่ก็สภาพล้อแม็กสวยงามเช่นกันนะครับผมมาพร้อมยาง
ใช่ฮะ
Bridgestone ขอบสิบเจ็ดเช่นกันนะกระจก pop-up
มา
ให้ดูเลย
เดี๋ยวดูนะฮะฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมว่าจะยกไฟฟ้าได้อยู่หรือเปล่านะฮะ
สักครู่นะครับ อ่ะ
มาฮะ
ปึ๊บ
เป็นไง
นี่เปิด
โอ้โห
ปิดเปิด
สมบูรณ์ฮะระบบไฟฟ้า
ปิดนี่ ก็คือเป็นปีกเลยนะใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับผมนี่ได้มาทางเขาไหมเห็นไหมไฟท้ายของเขานี่สภาพใสสวยงามมากๆเลยนะครับผมโลโก้ Carnival นี่เงาโครเมียมอยู่ครบทุกตัวอักษรครับมือเปิดก็เงาเงาเช่นกันโลโก้เกียร์อยู่ครบเช่นกันครับ
ครับ ฝั่งด้านขวามือผมฮะโลโก้ จี เอส นะฮะอยู่ฮะไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมถือว่าสวยงามเช่นกันฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมนี่พี่กอมาด้านบนหน่อยนี่จะเป็นของมาจากโรงงานเขานะเป็นนี่ Canival ทูนะครับผมก็เป็นกระจกสองท้ายของเขานะก็ยังอยู่ครบนะครับผมกระจกข้างในนี่เวลามองจากด้านหน้ามาก็จะทำให้เรา
อ่า ใช่ ถอยจอด
เห็นท้าย
ได้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมก็ครบๆนะมีกระจกเสร็จปุ๊บมีกล้องถอยให้ด้วยนะเพื่อเพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเป็นจอ
อ่ะ
Android เรียบร้อยแล้วก็จะมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับผมนี่กล้องอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะ ครับผม
ก็เวลาถอยทำให้เราถอยง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ฮะมาดูห้อง
เปิดออกมานี่
ห้องเก็บสัมภาระของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมเปิดมาพื้นที่เหลือเล็กแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมครับผม
อันนี้คือถอยไว้ใช่ไหม
ใช่
นี่จะให้ดูว่าเวลามันเลื่อนเนี่ย
นี่คุณดูดิ
เยอะพอไหม
เป็นไง เยอะเลย
ที่บอกแล้วสำหรับสายเดินทางนะซึ่งอันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับบางคนที่เดินทางกันแค่สี่ผู้โดยสารสี่คน
อืม
ก็จะสามารถใส่สัมภาระได้เยอะ
เยอะเลย
เยอะมากเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมก็เดินทางไกลได้นี่บอกเลยสบายๆนะเวลาจะเที่ยวไปไหนนะสัมภาระกดได้เยอะแน่นอนนะครับ
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็อันนี้นิดนึงพี่ก๊อฟนี่ตัวไอ้พลาสติกที่กันท้ายตรงกันชนเขานะเวลาเรา
ยกของจะได้ไม่เป็นรอย
ของหนักมันไม่พ้น มันจะชนกันชนนี่มันจะตัวกันรอยให้ก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบแบบ วี สองพันสี่ร้อย ซีซี เบนซินครับ
ครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะผมรับประกันเช่นเคยนะฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับผมนี่พี่ก๊อฟดูนี่นี่ตัวเพจกู้ตัวเขานะที่มาจากโรงงานนะครับผมอยู่ครบๆเลยสติ๊กเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมนำเข้านะครับผมก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับนี่ดูที่คานา warning เขาเห็นไหมนี่ของเกาหลีอยู่ครบถ้วนกันเลยครับแล้วก็ตัวกันความร้อนของเขานี่สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ อีกหนึ่งความเร็วของเจ้า Canival คันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเกียร์นะครับผมเป็น solar glass นะครับผมเดิมๆโรงงานเลยบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนะครับผมนี่กระจกเกียร์ solar glass เช่นกันนะครับนี่บานหลังตรงประตูสไลด์นะครับผมกระจกเกียร์เช่นกันกระจกตัว pop-up นี่ของเดิมเกียร์นะครับกระจกบานหลังอยู่ฝั่งนี้พี่ก๊อฟ นี่ของเดิมของเกียร์เช่นกันนะครับแล้วก็นี่กระจก pop-up ด้านขวานะครับแล้วก็กระจกประตูสไลด์ด้านขวาเกียร์แล้วก็ฝั่งคนขับนี่เป็นเกียร์ solar glass ครับครบถ้วนเดิมๆกันเลย
มาดูด้านภายในเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี่คันนี้จะได้เป็นแบบกำมะหยี่นุ่มๆนะครับผมนี่เห็นไหมฟูฟูสภาพสวยงามเลยนะครับผมนี่ฟูนุ่มเลยนะแล้วก็ลายไม้เขาอย่างถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับช่องลำโพงไม่มีแตกหักเลยช่องใส่ของมีมาให้นะครับแล้วก็ไฟมุมประตูติดครบปกตินะครับอ่ากระจกไฟฟ้านะครับพี่เบนซ์เปิดให้หน่อยครับ
เปิดแล้วครับ
อ่ะปลดล็อก
อ่ะเอาปลดปลดล็อก
อ่ะนี่นะครับลง ขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผม
อ่ะพี่เบนซ์ปรับข้างไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผมไปทางซ้ายนะฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับผมครบถ้วนครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะภายในผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าสวยงามมากขาวจั๊วมากนะคุณผู้ชมครับผมภายในของเธอเนี่ยเป็นผ้าเดิมจากโรงงาน
ใช่ ใช่
นะคุณดูความสวยความใสความสะอาดของเขาดิโหสวยงามขนาดไหนฮะและเบาะนะฮะผ้านะไม่มีขาดเลยนะคุณผู้ชมครับทั้งเบาะนั่งพนักพิงนะ
ใช่ครับ
มีที่เท้าแขนให้ด้วยหนึ่งอัน
นี่แข็งแรงนะปักๆเลยนะนี่เห็นไหมปรับระดับได้ใช้งานได้ปกตินะครับ
โอ้โหเป็นไง สุดยอดฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะที่ด้านแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าคุณลองดูดิโอ้โหความใหญ่โตอลังการของเธอนะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นคอนโซลเดิมๆที่สวยงามมากนะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
control ตรงกลางคุณมีอะไรฮะช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมนะฮะวิทยุอย่างที่น้องอุ้มบอกแล้วนะฮะว่า
Android เรียบร้อย
คุณจะได้เป็น Android เรียบร้อยพร้อมกล้องถอยหลังนะฮะคุณผู้ชมครับผมระบบเกียร์แน่นอนฮะเป็นเกียร์อัตโนมัติฮะพร้อม
ใช่ครับ
trim ลายไม้สวยงามกันเลยทีเดียว
ใช่ครับผมแล้วนี่ที่วางแก้วเขาก็ยังอยู่นะนี่ดึงออกมาใช้งานได้นะครับผมแล้วช่องเก็บของนี่ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ
มาดูด้านแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ฝั่งคนขับนะครับตัวกำมะหยี่ของเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมนี่ฟูนุ่มเลยนะเป็นกำมะหยี่แบบเกรด เอ บวกๆเลยนะครับผมลายไม้นี่เงาสวยงามปุ่มอยู่ครบถ้วนนะครับช่องใส่ของด้านข้างนี่มีมาให้นะครับผมช่องลำโพงไม่มีแตกหักไฟมุมประตูนี่ติดครบปกตินะครับมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวลองปรับข้างไฟฟ้าดูอีกทีนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะลองดูดิฮะว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับผมเบาะนะฮะขาวสะอาดนะฮะแล้วก็ผ้าของเธอเดิมโรงงานไม่มีขาดเลยนะฮะแล้วก็มีเท้าแขนให้เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับผมส่วนฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นปรับไฟฟ้าข้างเดียวมาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับผมมาดูระบบเขากันนี่เดินหน้านะครับถอยหลังพนักพิงนะครับนี่ขึ้น
ครับผม
ลงใช้งานได้ปกติครับ
ด้านพวงมาลัยกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะลองดูดิฮะว่าความสมบูรณ์ความสวยของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยฮะสวยงามมากนะฮะโดดเด่นด้วยโลโก้เกียร์ฮะมาพร้อมระบบ เอส อาร์ เอส หรือว่า Airbag นั่นเองนะฮะพร้อมปุ่มโหมดต่างๆนะฮะคุณผู้ชมครับผมมาถึงที่ด้านไมค์คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมตกใจและว้าวมากนะฮะคุณผู้ชมครับไมค์สวยใสและสิ่งที่คุณผู้ชมได้คืออะไรรู้ไหมวิ่งมาแค่
ใช่แล้ว ใช่
แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสอง กิโลเท่านั้น
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อนะมีคลิปจากบ้านลูกค้าด้วยตอนที่ไปซื้อ
โอ้โห ใช่ คุณดูนะฮะร้านเราขายแต่มาแท้ๆนะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะ
ใช่แล้วครับ
บนหัวผมฮะคุณผู้ชมครับไฟตำแหน่งตรงกลางติดทั้งหมดนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เกียร์ในคันใหญ่ๆแบบนี้เขาให้นี่นะฮะเขาเรียกว่าที่ใส่แว่นนะฮะถึงสองที่เลยนี่คุณผู้ชมฮะดูดิโอ้โห
นี่ ไง เพื่อแบบผู้โดยสารเยอะฝากแว่นหน่อย
ใช่ฮะครบพร้อมเลยนะ
ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ
บังแดดฝั่งด้านขวาครับเปิดลงมาฮะคุณผู้ชมครับผมจะพบกับกระจกและไฟแต่งหน้าให้บานใหญ่ๆกันไปเลยนะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันนะฮะเปิดลงมาฮะมีกระจกแล้วก็ไฟแต่งหน้าเรียบร้อยมาจากโรงงานฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมแล้วก็จะให้ดูอีกอย่างนึงนะเวลาเรากางออกมาเนี่ยเจ้าเกียร์เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นคันใหญ่ใช่ไหมนี่
ดึงปีก
มันจะมีปีกออกมาเห็นไหมนี่พี่ก๊อฟตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปีกสำหรับกันแสงแบบกันได้เต็มหน้าเลยนะ
อ่า ใช่ฮะ
ก็มีมาให้ครบทั้งสองข้างนะครับ
มาดูห้องโดยสารแถวสองกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตฮะเริ่มจากเบาะฝั่งด้านขวาน้องอุ้มเลยฮะ
ครับผมนี่เห็นไหมเบาะฝั่งด้านขวาก็เป็นแบบกำมะหยี่เกรด เอ เช่นกันนะครับเห็นไหมนี่เขาจะฟูนุ่มมากเลยนะครับสภาพสวยงามนะครับได้นี่ไม่มีปีกนะครับตัวผ้าเขานี่เห็นไหมไม่มีขาดนะครับที่เท้าแขนเขาสองข้างนี่นะใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะส่วนฝั่งพี่เบนซ์หน่อยครับ
ครับผมฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเช่นกันนะฮะเบาะนะฮะสภาพสวยนะฮะเป็นผ้าเดิมจากโรงงานนะฮะขาวสะอาดเช่นกันนะปีกทุกอย่างกระชับแน่นทั้งซ้ายและขวาแล้วก็นี่เท้าแขนนะฮะยังมีมาให้อยู่แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะสมบูรณ์
ใช่ครับผมแล้วก็จะให้ดูฟังก์ชันของเบาะนะจะให้ดูนี่ก่อนนี่คือจะบอกว่าที่เขามีที่วางแก้วของที่ฝั่งนี้มาให้ด้วยนะซึ่งข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีมาให้นะครับผมก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนปกตินะครับอีกหนึ่ง
อืมครับ ครับผม
option ที่สำหรับชาว camper เขาชอบกันนะนี่เวลาเราพับมันนอนอย่างนี้
อ่ะ
เห็นปะมันจะสามารถเป็นโต๊ะได้แล้วเงี้ยคือพับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะอ่ะพี่เบนพับให้ดูหน่อยเห็นปะ
อ่ะ อ่ะ นี่เป็นไง
มันจะพับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะหรือ
วางแก้วได้ด้วย
ใช่หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเดินทางต่างจังหวัดไกลๆอยากหันหน้าคุยกันใช่ไหมเราดึงสลักนี้เลย
ครับ
นี่หมุนเข้านะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาคันไม้กันนี้เลย นี่
อ่ะฝั่งผมด้วย
หมุนปุ๊บนี่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนสไลด์ก่อนนะ เนี่ยเลื่อนมาอย่างนี้นี่แล้วก็ฝั่งนี้ได้เช่นกันหมุน
นู่นคุณดูดิ
นี่ไง
โอ้โหเป็นไง
นี่ คือผมถึงบอกว่าในราคาแสนกว่าบาทอ่ะคุณได้เจ็ดที่นั่งที่มันอเนกประสงค์มากเลยนะ
ใช่ฮะแล้ว option นะฮะที่เขาให้มานี่อย่างครบเลยนะคุณผู้ชมครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเบาะเบอร์นี่หันกันได้ทุกทิศทางเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนี่ก็คือครบถ้วนทุกทิศทางเลยนะครับผมอ่ะพี่ก๊อฟดูเบาะฝั่งด้านหลังต่อเลย ด้านหลังเนี่ยสภาพตัวกำมะหยี่เขาก็สวยงามเช่นกันนะครับผมนี่ฟูๆนะครับผมไม่มีขาดไม่มีเปะเช่นกันนะแล้วก็ที่เท้าแขนนี่มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกสำหรับอีกอ่างหนึ่งนะบางทีแบบเบาะแถวสุดท้ายเนี่ยในบางรุ่นเนี่ยมันจะปรับนอนไม่ได้ใช่ไหมคันนี้ปรับนอนได้นะ นี่ไง สบายทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีที่เคลียร์บุหรี่มาให้ด้วยนี่
โอ้โห โอ้โห
ยังอยู่ครบนะครับผมนี่วางแก๊สอีกหนึ่งสองถ้าเอานี้ออกนะแล้วก็นี่สามสี่อยู่ครบถ้วนเลยนะแล้วก็ไฟเพดานเนี่ยติดครบเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ โป๊ะนี่ติดครบถ้วนทุกตำแหน่งครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า Kia Canival คันที่วิ่งน้อยคันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับบอกคุณผู้ชมเลยนะครับแอร์เย็น
คือ
เย็นจริงๆใช่
คือข้างนอกร้อนมากตอนนี้เข้ามาในรถนี่เจอแอร์เย็นนี่จะหลับเอาเนี่ย
ด้านหน้าแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีแถวสองครับซ้ายขวาแถวสามครับซ้าย ขวาช่องแอร์ไม่มีหักเลยนะครับคุณผู้ชมดูผ้าหลังคาเธอนะครับเห็นไหมฮะ สภาพรถ แปดหมื่น โลนะครับเห็นไหมครับ ดูสิครับ ดูนะครับเบาะหลังของเธอทุกอย่างนะครับข้างหลังสวยงามทุกตัวนะครับเห็นไหมฮะ เบาะแถวสองครับคุณผู้ชมโอ้โหคันนี้มันกริปจริงๆ ดูดิ
สวยนะสำหรับเป็นเบาะกำมะหยี่อ่ะ
เห็นไหมฮะ
เหมือนพวกโตโยต้าทาว
นี่คือเบาะกำมะหยี่นะครับ
ใครอ่ะ
ดูแถวหลังนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ โอ้โหนั่งดีด้วย
นี่นี่ที่กัน
อ่ะ จัดให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับเห็นไหมฮะดูเธอวิ่งสิครับ
ไง เป็นไง
โอ้โห
ไงเสียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอละมั้งเอ้ย
เสียวนะไม่คุ้มไม่คุ้มไม่
โหดูวิ่งดิ
คือที่อันเนี้ยกดแบบให้ดูเลยนะเพราะว่าเคยมีคนบอกว่าสองพันสี่ของ Carnival คือ
อ่า
ผมว่าถ้ามันแบบ ด้วยน้ำหนักของมันอะเนอะถ้ามันลอยลำแล้วอย่างที่ผมกดให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ย
อ่า ครับ
สมมติจินตนาการว่าถ้าเมื่อกี้คือเลนสวนต่างจังหวัดแซงคนนะ
อ่า
กดปุ๊บปุ๊บแซงได้เลยอ่ะ
อ่า
ก็บอกเลยว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยคือผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ขี้เหร่เลยนะแล้วก็เครื่องยนต์ที่เรากดโชว์แล้วก็คือสมบูรณ์เลยครับผมเกียร์ก็เปลี่ยนนิ่มปกติเลยแล้วก็ไม่มีเสียงกูกาครับช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนแล้วก็นี่ให้ดูนี่หน่อย
ครับ ครับ
นี่ นี่ปรับที่มาพวงมาลัย
จอ Android
โอ้
นี่
โอ้เสียงดีด้วยนะ
นี่ที่พวงมาลัยยังใช้งานได้นะ
เสียงดีด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วเป็น Android ด้วยซึ่งคุณผู้ชมก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้เขาคุณผู้ชมอยากดูอะไรใน YouTube หรือแม้กระทั่งโหลด Netflix โหลด Disney Plus หรือจะดาวน์โหลดที่เป็นแบบไฟล์วิดีโอใส่เข้าไปเลยก็ได้
อ่า
ก็เวลาเดินทางไกลๆเนอะมันก็ entertainment มันก็โอเคอ่ะมันก็
ใช่
มีอะไรให้เราดูในระหว่างเดินทางได้
ครับ แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ มัน walk through ได้ด้วย
ใช่
เห็นไหมฮะ อ่านี่ผมมานั่งแถวหลังสุดนะครับ โอ้โห เห็นไหมฮะ ทุกอย่างโอเคสวยงามนะครับ ใครได้คันนี้ไปนะครับผมการันตีนะครับวิ่งทางไกลได้เลยขับกลับต่างจังหวัดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาซื้อเองนะครับเรามีทีมงานบริการไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
ใช่
และนี่ก็คือรถสวยๆนะครับที่ Mega Moto นะครับนำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่ารถคันนี้เราการันตีให้กับคุณผู้ชมนะครับว่าคือไมล์แท้แน่นอน แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น
ครับผม
สังเกตดูภายในทุกอย่างนี่
สวยงาม
โอ้โหมันกริบมากนะครับคุณผู้ชมครับและราคาที่เราจะเปิดให้นะครับเป็นราคาย่อมเยาอีกเช่นเคยนั่นก็คือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
ครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับผมไม่ได้จะโอ้ลดราคาแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชมครับสดไปเลย
หรือไม่ต้องจัดแล้วสดไปเลย สดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
อ่า
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ